สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ก็สวัสดีสวีดัสทุกๆคน แล้ววันนี้เราก็จะแกล้งพี่เคนโดยการแปลงร่างเป็น Five Nights at Freddy's Security Breach กันอีกแล้วเนาะ แล้วเราเนี่ยจะไปทำให้พี่เคนวุ่นวายยังไงถ้าอย่างงั้นไปปฏิบัติการแกล้งพี่เคนกันต่อเลยจ้า แล้วถ้าวันนี้จะบอกว่าจะเป็นการแค่แกล้งพี่เคนขอบอกว่าไม่ใช่เด้อวันนี้กะว่าจะมาแก้แค้นพี่เคนด้วย โทษฐานที่แกล้งให้เราเนี่ยทำงานอยู่คนเดียวเมื่อวานเนี่ยว่าแต่ว่าเรามาด้อมๆมองๆพี่เคนเนี่ยอยู่แถวนี้แล้วแหละไม่แน่ใจว่าพี่เคนเนี่ยอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ข้างนอกกันแน่นะเฮ้ยอันนี้เขาสร้างบ้านไว้แล้วเหรอเฮ้ยรู้สึกว่าพี่เคนนะคะกำลังเก็บแครอทอยู่เลยอะทำไรอะเก็บแครอทอยู่เหรออู้มีดาบเหล็กแล้วเหรอเนี่ยเริ่มเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> แต่ว่าวันนี้จะไม่ราบรื่นหรอกนะพี่เคนวันนี้แหละความวุ่นวายจะมาเยือนพี่เคนอีกแล้วเอ้ยทำปุ๋ยเหรอไปทำหรอก
เฮ้ย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ อ้าว คอมเพรสเซอร์หายไปไหนอะอ้าว เฮ้ย ของพังเฉย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนี้มันพังได้ด้วยเหรอ
เราจะมาป่วนเขา
เอ๊ะ ไปทำใหม่ดีกว่า เพิ่งใช้ไปได้2-3 อันเองนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม้พังเร็วจุง
วินี่บ้านพี่เคนเหรอเนี่ยไหนดูดิ
โอ้ไม้ก็ไม่ค่อยจะพอสงสัยต้องไปตอกเขากันสักหน่อยแล้ว
อ๋อ เก็บของอะครับของอยู่เนาะ
โอ้ตายแล้วครับขวัญเพิ่มแป๊บ
จะเจอกับความไวป่วงกับงานนี้นี่แหละ
แต่ยังดีนะเนี่ยที่มีหินเหลืออยู่ในกล่องมั้งเนี่ย
ได้ยินป่ะได้ยินเปล่า
เฮ้ย เสียงอะไร เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรที่อ้าวโอ้โหโอ้ตายเลย
เอ้ย พี่เคนมีความรู้สึกช้าจุง
โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้าบ้านพี่เคนนะทำไมบึ้มเนี่ย
เอาเก็บของดิไม่เหลืออะไรแล้ว
ของพี่เคนอยู่ไหนอะเอ้าโห ไม่เหลืออะไรเลยโอ้ตายแล้ว
เสียใจด้วยนะไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่ตัว
โอ้ไม่ ทำไม TNT ถึงมาสปาบนบ้านเราได้เนี่ย
เหลือแต่ตัวแล้วตอนนี้
โอ้ยไม่เหลืออะไรเลยตายแล้วลงเหล็กก็ไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เมื่อกี้มี diamond อยู่ในกล่องเลยนะเนี่ย
แค่นี้ก็สะใจแล้วแต่ว่ายังไม่พอนี่เลยเอาตัวนี้ไปดีกว่าตัวเยติปะเนี่ยเฮ้ยตัวมันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยเยติเนี่ย
โอ้โหหมดกันหมดเลยอาหารที่อุตส่าห์สะสมมาตั้งนานเนี่ย ต้องกลับมากินขนมปังอีกแล้วเอาน้องวัวรีบโตนะ จะได้มีให้กินเออเกิดอะไรขึ้นตัวอะไรอะเยติยักษ์โอ้เยติน้ำแข็งวะเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอ้ยมาไงเนี่ยเอ้ยมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะชิวชิวชิว
โอ้ พี่เคนจะสู้ไหวหรือเปล่า
อย่ามานะ
ยังจะเข้าไปหามันอีกเหรอ
มันหันมากัดพี่เคนแล้วเดี๋ยวโหอย่าตามมาตามมันไม่ได้หรอก
ไม่กลัวมันตีเหรอ โอ้ มันถือตะบองน้ำแข็งมาหาเรา
ติดน้ำก็ดิเอออ้าวเฮ้ยมันอยู่ในน้ำก็ตามได้เนี่ยโอ้ไม่ช่วยด้วยครับ
นี่คือการแก้แค้นของเรา
โอ้ยขึ้นเขาดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เรากลายร่างเป็นบอทดีกว่าเนาะเป็นหุ่นยนต์ไปช่วยเขาดีกว่า
ตายตายตายแน่วันนี้ไอ้หวังตายแน่
สงสารเขาไปช่วยเขาหน่อยกันแล้วกันนะซึ่งเราเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นหุ่นยนต์ได้
อู้หูจะตามไปถึงไหนเนี่ยอยู่เดี๋ยวนี้โอ้โหแย่แล้วคุณชาวบ้านช่วยหน่อยครับโอ้เอาวีไปกินเอาวีไปกินโอ้ยตายแล้วเดินเหยียบหินด้วยเหรอเนี่ย
แล้วหุ่นยนต์ตัวเนี้ย ยิงปืนเลเซอร์ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วย เขามีปืนเลเซอร์ จิ้ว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 
ใครก็ได้ช่วยทีจะตายแล้วอ้าวเฮ้ยทำไมเรื่องมันลดอ่ะอ้าวเฮ้ยตายเฉย
จิ้ว อุ้ยไม่ตายไม่ทำไมไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว แฮความดีใครความดีใคร
ว้าว ใครมาช่วยเราเนี่ยเอ้าคุณบอทเหรอโว้อยู่ที่ไหนก็มาช่วยพี่เคนเหรอเนี่ย
เป็นไงล่ะ เฮ้ยนี่เขามีของมาฝากเลยนะเอาชุดเกราะไป
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสีแปลกๆโอ้โห netherite อ่ะเนี่ยอุ้ย
นี่เอาเพชรไปด้วย แอปเปิลทองด้วย
netherite สีใหม่สีฟ้า
ไงชอบไหมล่ะ
โอ้มีดาบด้วยเหรอโอ้โหอย่างเท่เลยนี่เป็นเคียงไหมนะว้าขอบคุณนะคุณหุ่นยนต์พี่เคนเกือบตายแล้วเนี่ยนึกว่าชีวิตจะไม่รอดแล้วอ่ะ
มาแต่ละสบัมว่ะ เป็นหน้าที่ของหุ่นยนต์อยู่แล้ว
แต่ตอนนี้พี่เคนไม่เหลืออะไรเหลือแต่ตัวเนี่ย
สร้างบ้านให้แม่เอาบ้านเปล่า
บ้านเบิ้ลก็ไม่เหลือแล้วทำไงดีเนี่ยเอาเฮ้ย
อ๋อ อยากได้บ้านเหรอจิ้ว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 
โอ้ยเดี๋ยวคุณโกเลมเดี๋ยวอันนั้นเขาบอกพี่เคนเดี๋ยวโอ้
กันก็เล่มโชว์กันโชว์กัน
ยอ้าวตายเลย
โชว์ปืนกันโชว์ปืนเลเซอร์กัน
โอ้โหยังดุอ่ะโกเลมยังตายเหรอเนี่ย
ก็เขาเป็นกาดหุ่นยนต์น่ะเขาจะดูแลปกป้องนายเองนะ
โอ้ยงี้ไม่กล้ากดผิดโดนเลยเนี่ย
นี่เรามาสร้างบ้านอยู่กันดีกว่า
ถ้าเผลอตีพลาดนี่ตายแน่เรา
นี่เขาจะสร้างบ้านเซอร์ไพรส์พี่เคนนะ
งั้นเดี๋ยวพี่เคนสร้างบ้านไม้ซะก่อนนะเดี๋ยวพี่เคนจะไม่มีบ้านสุขุนอนแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องสร้างบ้านไม้หรอกนี่เขาสร้างให้แล้ว
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมันบล็อกแสงจากน้องกบนี่นะโอ้โหอย่างสวยอ่ะ
ถูกต้องแล้วมันคือบล็อกเรืองแสง
สุดยอด โอ้นี่คุณจะสร้างบ้านให้พี่เคนเหรอโอ้ใจดีจุงมาเด็ดช่วยถอนดอกไม้นะ
สงสัยจะไม่ได้สร้างบ้านแล้วแหละ
ไอ้บล็อกนี่มันทำยากมากเลยนะเนี่ยมันต้องเอาน้องกบไปหาพวกสลามแมงไม้ที่นรกนี่นะอุ้ยใจดีจุง
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ได้สร้างบ้านแล้วพี่เคนสร้างกระต๊อบ
โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะอันนี้น้องหมูทำไมเนี่ย อ๋อ
นี่เอาสีอื่นได้มา
นี่มันบ้านดิสโก้เทคกันแน่เลย
โหเสียบตา
มีหลากสีเหลือเกิน
เห็นแล้วเสียบตาแทนเลย
โอ้โหตายแล้วตาจะบอดแล้วอย่างนี้ไม่ต้องใช้ทอร์ชแล้วเนี่ย
โอ้โห
สุดยอด
ตาสีบอดเนี่ย เฮ้ยมันก็มีหลายสีมีตั้ง3 สีนะเนี่ยดูดิ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้เรียงกันเป็นแถวเห็นปะล่ะ
อย่างนี้หลับไม่ได้แน่เลยแล้วตอนกลางคืนจะหลับยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณหุ่นยนต์เดี๋ยว
เป็นยังไงล่ะ
เอาน้อยๆแต่พองามก็พอ
ชอบแม่ชอบแม่เดี๋ยวจะขุดดินด้วยนะเราจะปูพื้นกระเบื้องใหม่นะ
เอ๊ะว่าแต่มาพื้นบ้านสีอะไรดีนะ มาเดี๋ยวช่วยขุดช่วยขุดช่วยขุดเฮ้ยโอ้โหโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยไม่ต้องหรอกเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ
โอ้โหเกือบหมดหลอดเนี่ยทุบทีนึงอ่ะ
ถอยไปก่อนอย่าเพิ่งมาบังกัน
เดี๋ยวเอาไม่ดูอย่างนี้ไม่อยู่แล้ว
เอาเป็นพื้นเรื่องแสงสีชมพูก็แล้วกันเนาะ
โอ้โห อย่างสวยอ่ะนี่มันบ้านหรืออะไรกันเนี่ยดูดิพื้นยังเป็นบล็อกเรืองแสงเลยอ่ะ
เอาเอ้ย น่าจะไม่ใช่บ้านแล้วแหละเอาหลังคาดินโคลนก่อนแล้วกัน
โอ้โหเขาบอกเลยบ้านสวยสุดในซอยเลยนะเนี่ย
เอ้ย เป็นไงชอบใจไหมชอบใจไหม
เก็บของแปลบ
นี่ถ้าไม่ใช่หุ่นยนต์ทำไม่ได้เลยเนี่ย
ชีวิตดีดีอยู่ดีก็มีบ้านหลังใหม่
เขาไม่ได้ติดหัว
โอ้ขอบคุณนะคุณหุ่นยนต์บ้านหลังใหม่นี่อย่างสวยเลย
ติดหัวเดี๋ยว ติดไปมันติดหัวแล้วเนี่ยอ๋อมันสูงกว่าหัว
งั้นเดี๋ยวพี่เคนไปเอาเตียงมาก่อนนะเดี๋ยวไปโดดเตียงคุณชาวบ้านมาก่อนนะเดี๋ยวมารอแป๊บ
เอ้ยไม่ต้องรีบมานะ
จะได้มีที่ซุกหัวนอนนะ
ให้พี่เคนไปแล้วเราจะเลี้ยงกบดีมาก
เอ๊ะบ้านหลังไหนดีเนี่ย
เอ้ย
คุณชาวบ้านหลังไหนมีเตียงบ้าง
แอบเสพกบไว้ในบ้านให้เขาดีกว่าเพราะว่าพี่เคนเขากลัวกบอะนะ
เอ๊ะหลังนี้จะมีไหมนะ
เอาเยอะๆแล้วกันตัวเดียวไม่น่าพอนะเอาไปฝูงเลยอุ้ยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะไปอีกไปอีก
อุ้ยได้เตียงละว้าโอเคโอเค เดี๋ยวค่อยหาสีมาเติมเตียงนะเตียงสีขาวก็นอนไปก่อนละกัน
เอาไปอีก พอไหมพอไหมอ๊อบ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 
โอ้โหบ้านเราสวยจุงเบยเห็นแต่ไกลเลยเนี่ยเอ๊ะอะไร
อ๊อบอ๊อบ มาแล้วมาแล้วพี่เคนกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อะไรมันกระดึงกระดึงอยู่ข้างใน
กบไงกบอบอบไง
อ๋อ โห ตายแล้วอุ้ยน้องกบมาจากไหนกันเต็มเลยเดี๋ยวที่นี่ไม่ใช่ฟาร์มกบนี่มันบ้านพี่แคนเดี๋ยวต่อให้บ้านจะสร้างมาจากบล็อกกบก็เหอะเดี๋ยวก่อนนะโอ้เราจะนอนยังไงเนี่ย
ไอ้น้องกบอยู่ด้วย ไอ้น้องกบอยู่ด้วยนี
ออกไปออก่ไปออกไปเอ้ยหน่อยเนี่ยนี่นะนี่นะหน่อยเนี่ย
โอ้ยพี่เคนเจนเลย พี่เคนฆ่ากบ
กลายเป็นกบย่างซะดินี่นะนี่นะนี่นะ
พี่เคนฆ่ากบทำไม อย่าทำน้อง
นี่มันบ้านของพี่เคนนะ
เฮ้ยอย่าทำน้ นี่หอพี่เคนอ่ะพี่เคนใจร้ายจุง
มาสร้างเครือญาติอะไรอยู่ที่นี่กันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
คนใจร้ายใจดำแบบเนี้ยมันต้องเจอนี่เลย
ตัวสองตัวก็พอแล้วโอ้โหมาเป็นฟาร์มเลย
กลายร่างไปเลยดีล่ะเอาเลยกันนะเอาเป็นมอนตี้กันแล้วกัน
โอ้ยฆ่าอะไรกันไม่หมดโอ้ยมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
แต่ว่ามอนตี้ของเราอ่ะมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวทำไมมันฟักไข่มาเยอะขนาดนี้เนี่ย
มีท่า jumpscare ด้วยนะ
ตัวอะไรเอ่ยจระเข้ยักษ์โอ้โหมอนตี้นะ
เฮ้ยสวัสดีพักพวก
โอ้โหเดี๋ยวจะมากระจกพี่เคนเดี๋ยวเข้ามาไม่ได้หรอกเฮ้ย
ออกมาสนทนาเจรจากันหน่อยนะ
แต่จริงเข้ามาดิเข้ามาดิเข้าไม่ได้ดิโอ้โห
เมื่อกี้ฆ่ากบไม่ใช่หรอกนะ
โอ้โหตายเลย
jumpscare
โอ้
ไงล่ะ
นี่มันท่าอะไรกันเนี่ย jump scare เดียวตายเลยเหรอโอ้ไม
เปิดโหมดโหด่นะ
ของไม่เหลือเลย
บอกว่าน้องโหดนะพี่รับไหวเหรอ
ไปเอาแป๊บ อ๋อแล้วยังอยู่ไหมเฮ้ยมันยังอยู่ไหมเนี่ยน้อยแน่จะมอนตี้บ้านี่เมื่อกี้ทีเผลอหรอกนะ
โอ้ย จะกลับเข้าบ้านเหรอ โอ้ยกระโดดสูงว้า
คราวนี้แหละไม่พลาดแน่เจอเขาน่าจะเจือได้ตายเอามาทางกระเป๋าดีไหม
ว ตึง ไอ้คาเลยไปไหนล่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหลังคา
เอาโชว์หลังคาแล้ว
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเมื่อกี้พูดเล่นค่ะ
เอาไปแล้วเอาออกไม่ได้โอ้ยติด
เมื่อกี้พูดเล่นเดี๋ยวโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ไปไหนล่ะ หนีไม่ทันหรอกเจอ
วิ่งเร็วด้วย
jumpscare อีกรอบนึงนะ
โย อย่าตามพี่เคนมา คุณชาวบ้านช่วยด้วยครับโกเลมก็ไม่อยู่แล้วโอ้โอ้ตัวแย่แน่เลยตัวแย่เลยโอ้โดนอุ้มด้วยตายเลย
โอ้ยทำมันวิ่งหนีไปนะเราน่ะ โอ้ยเฮ้ยสู้เหรอสู้เหรอ โอ้ยไปสู้มอนตี้ได้ไงล่ะ
โอ้ไม
โอ้ยเอาละโดชุดเกราะเอาก่อนกัน
่ โอ้ยแล้วของพี่เคนอยู่ไหนกันหมดนะเนี่ยอ๋ออยู่นี่เองอ้าวโอ้ยเอาหมวกหายไปไหนอ่ะ
เอาไปเอาไป คืนไปกันก็ได้
ไม่เห็นมีหมวกเลยโอ้ โหนั่นไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
เอาลืมคืนหมวกโทษที โอเคเรากลายร่างเป็นดีเจมิวสิกแมนดีกว่าเนาะโอ้
อย่างนี้ต้องฆ่าน้องวัวมาทำหมวกหนังก่อนแล้วมั้งเนี่ย
ตัวใหญ่มากอะเนี่ยดูดิหูเดี๋ยวโอ้ปรับมุมกล้องไม่ได้เลยโอ้ปรับมุมกล้องได้แค่นี้เอาแค่นี้กัน
ดีนะเรายังเก็บของบางอย่างไว้ในบ้านเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปหาเหล็กกันต่อดีกว่า
เห็นเป้าเห็นเป้า
ชีวิตต้องเดินต่อไป
เอ้
ตัวอะไรว้าวโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยโอ้ยเจ้าดีเจมิวสิกแมนมาจากไหนเนี่ย
ย ตกใจไหมล่ะเป็นไงล่ะ stun ไปเลยดิ stun ไปเลย
ทำไมบอสถึงมาเกิดบนเกาะนี้ได้อะโอ้ยไปแล้วล็อกหลบล็อกหลบตามไม่ทันหรอกนะไหนเดินอืดอาดใช่ไหม
จะไปไหนล่ะ กลับมาหาเขากัน มาเล่นด้วยกันก่อนดี
เฮ้ยนี่เจอสะพานข้ามหน่อย
เฮ้ยจะข้ามสะพานเหรอไม่ข้ามสะพานหรอก
เฮ้ยไปแล้วทางแค่นี้วิ่งผ่านไม่ได้หรอกนะ
เดี๋ยว รอด้วยคนตัวใหญ่ไปช้า
แต่จริงก็ตามมาดิ
โอ้ยพยายามจะไต่ตามอยู่นะเนี่ย
โอ้ยจะไปตามมาทันอ่ะโอ้ช่วยด้วยครับโอ้มีใครอยู่ในบ้านบ้าง
มาแล้ว
โอ้ยมันตามมาแล้วโอ้ยอย่าตามมานี่หลบข้างในเลย
มาให้คำเมือบนายแล้ว จะไปไหนล่ะอ๋อหลบข้างในอ่ะคิดว่าข้ามไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไหนจริงก็เข้ามาดิเข้าไม่ได้หรอกตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่อะดิ
โอ้ยล้วงไม่ถึงล้วงไม่ถึงพยายามจะล้วงอยู่เดี๋ยวเราทำลายบ้านก่อน
โอ้ ยมันกัดบ้านแล้วอ่ะโอ้
กัดบ้านแล้ว
ยแย่แล้วแย่แล้วทำไงเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้องล็อกหลบ
แต่ว่าตอนนี้รอดเหรอจะไปไหนล่ะ
ต้องใส่จุกใส่จุกไปแล้วจ้าฮูตามไม่ทันหรอกนะ
ไหวนะไหวนะเห็นตัวใหญ่อ่ะเดินช้า
เจ้ามิวสิกแมนบ้า ไปแล้วโอ้ยทำไงดีไปแล้วนะจ้าฮู
เอ้าโดดน้ำเหรอ
ลักไก่
เฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
จ้างให้ก็ตามไม่ทันหรอกนะ
โอ้เล่นใหญ่อะเนี่ยจ้างร้อยเล่นล้านเนี่ยโอ้ยนึกไงในกระโดดลงน้ำเนี่ย
หาของกินก่อนดีกว่าโอ้ชีวิตไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาตัวใหม่ดีกว่า
มันไปไหนแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้
หายไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยทำฟาร์มแถวนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
เอานางเงือกไหมอยากได้นางเงือกเปล่า เนี่ยนางเงือกอ่ะ
แครอท ขอบคุณนะคุณชาวบ้านขอโทษแครอทกันนะครับ
เนี่ย นางเงือกสวยๆอ่ะ
อาจีเฮ้ยเสียงใครร้องเพลงเฮ้ยคุณนางเงือกเหรอโอ้โห
ไซเลนไซเลน
นางเงือกแสนสวยทำไมสวยอย่างนี้ล่ะครับเนี่ยโอ้โหตกหลุมรักเลยเฮ้ยเอาหมวกโอ้ขอบคุณนะให้หมวกพี่เคนด้วยเหรอโอ้ยกำลังรู้ว่าสินะว่าพี่เคนกำลังขาดหมวกอยู่เนี่ย
นางเงือกไซเลนเนี่ย แล้วจะรู้ว่า นรกไม่ใช่แค่น้ำพริก
อันเมื่อกี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะดิ
เปีย
ว้าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้โอ้นี่มันนางเงือกหรือมันซอมบี้กันแน่เนี่ยช่วยด้วยครับโอ้โหมีเขี้ยวด้วยโอ้ดูตาถลนเลย
เวอร์ชันดุเดือด
อยู่ไม่ได้แล้วอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่แน่นี่แน่
เลือดพล่าน อ๋อลืมไปว่ามีเคียวเนี่ย
โอ้ยเกือบไปมันก็จะไม่รอดซะแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
จะเก็บแครอทต่ออีก
รีบไปหาของกินแล้วรีบกลับบ้านดีกว่า
ยังจะมีหน้ามาเก็บต่ออีกไม่ได้มีความเกรงกลัวเลย
เดี๋ยวทำมืดแล้วไม่มีที่อยู่วะเนี่ย
เอาไก่ล่างเป็นตัวอื่นดีมากแถวๆกันเรายังพอจะมีไข่
นี่ฟาร์มนี้ก็เรียบร้อยไปทำฟาร์มนู้นก่อนโอ้ยของขาดแคลนจังเลย
spawn อยู่นี่นะเราเอาเบิร์นแท็บไปแกล้งเขาดีมา
วัวก็ยังไม่พอจะทำกินนะเนี่ยมาขยายพันธุ์ที่ตรงนี้ก็แล้วกัน
เอาไกลๆหน่อยไปเลยเบิร์นแท็บจัดการเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะแย่แล้วมาจากไหนเนี่ยเจ้าหุ่นเกมล็อกอย่ามาทางนี้โอ้โห
ไปเลยเบิร์นแท็บเอาเลย
ทำไมมัน spawn บ่อยจังเลย
อุ้ยอุ้ย
อย่าตามมาอย่าตามมาเก็บแอปเปิลทอง
อุ้ยอู้
ตายเลย
ว่าแต่เกียร์ปั้นทองอยู่ไม่น่ารอด
โอ้ไม่ กินแอปเปิลทองก็ไม่รอดแล้วเนี่ย
โหมันตีชาวบ้านเลยปะเนี่ย
โอ้โหตายแล้ว
เหมือนมันจะไล่ตีชาวบ้านได้เลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรของกินแล้ววะเนี่ยรีบไปเอาของที่บ้านดีกว่าในบ้านยังพอมีเหล็กเหลืออยู่นะโอ้โหโดนดักหน้าดักหน้าดักหน้าเลยครับไปแล้วไม่อยู่แล้วของในบ้านก็ไม่เอาแล้ว
เอายังเหลือฟ็อกซี่อยู่นะเดี๋ยวเขาต้องเข้ามาบ้านปะเนี่ย ไปแล้วฟ็อกซี่ ล็อกซี่ล็อกซี่ ล็อกซี่ หมาป่าสาวล็อกซี่โอ้
ช่วยด้วย
นี่เป็นเวอร์ชันอะไรเนี่ยเวอร์ชันร่างพันธุ์หรือเวอร์ชัน Wither เนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้ ต้อง drift ต้องสาย drift
โอ้โห
โอ้โหคุณชาวบ้านยังไม่รอดเลยเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วหมู่บ้านเนี่ยพี่เคนว่านะพี่เคนต้องไปสร้างเรือแล้วไปอยู่ที่อื่นดีกว่าหมู่บ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ฆ่าชาวบ้านด้วยเหรอ ยังจะยืนมองอีก ไม่รีบหนีเหรอ ไม่กลัวเหรอถ้าอย่างงั้นเราต้องกลายร่างเป็นแวนนี่ดูเนาะนี่ไงแวนนี่เอ้ยดูท่าเดินดีน่ารัก
ถ้างั้นไปเอาของระยะสำมะโนครัวออกก่อนดีกว่าเนี่ย
เฮ้ย นี่น่ารักน่ารักเอ้ยดูท่าเดินดีเฮ้ยแวนนี่เนี่ยเขามากับความมืด
โอเคเอาไปแต่ของสำคัญสำคัญนะแล้วเดี๋ยวพี่เคนจะไปตั้งรกรากใหม่ไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่าที่เกาะนี้สงสัยไปทับที่ใครเขาแล้วเนี่ยดูดิแถวนี้มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วไหนดูสิคุณชาวบ้านโอ้โหอุ้ยโอ้มีท่า jump scare เก็บกินได้ด้วย
ได้ diamond ละที่โดนมาจากคุณชาวบ้าน
โอ้จับกินจับกินโอ้
<laughs> โอเค ได้ของพร้อม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าจะไปทางไหนดีนะ แย่แล้วกระต่ายมากระต่ายเบนนี่โอ้ยมาจากไหนอะเนี่ยเดี๋ยวนี่มัน diamond ชุดสุดท้ายของพี่เคนแล้วอย่าเข้ามาโอ้โห
มาเป็นเพื่อนนะ เอาไปไหนกินกบก่อน
มันกินกบด้วยโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วตุ้ยแย่แล้ว
แม้แต่กบก็ยังกินเลย
ตุ้ยแย่แล้วโอ้โหบ้านจ๋าบ้านจ๋าโอ้ที่พึ่งสุดท้ายแล้วนี่แน่นี่แน่บังเลยบังเลย
คิดว่าจะเข้าไม่ได้เหรอ อ๋อ
<laughs> เข้าไม่ได้หรอกสิ
คิดว่าเข้าไม่เป็นใช่ไหมเราต้องแกล้งเขาแหละแกล้งเนียนแกล้งเนียน
อุ้ย อย่ามาทางนี้โอ้ อย่าเข้ามาเข้าไม่ได้ดิเข้าไม่ได้ดิ
เอาเข้าไม่ได้เอาเข้าไม่ได้เอาแกล้งเข้าไม่ได้โอ้ย
<laughs> แน่จริงก็เข้ามาดินี่แน่บังเลย นี่บังเข้าไป
โอ้ยังอุตส่าห์มีไม้เหลืออีกเหรอ
แล้วเดี๋ยวมันจะพังกำแพงเข้ามาได้ไหมเนี่ยโอ้ยจะพังไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะเนี่ย
ไอ้หลอกล่อให้ตายใจก่อนนะ
กระจกกระจก
คิดว่าเข้าไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวกระจกพังแล้ว นั่นมันบ้านกบของพี่เคเลยนะอย่าทำพัง
ไอ้
โอ้ยตัวแย่แล้วช่วยด้วยครับไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เบเบ้เบเบ้ จะไปไหนล่ เอ้ยอย่าเพิ่งไปดิกลับมาเล่นกันก่อนดิ
เลือดเกือบหมดหลอดแล้วเดี๋ยวของหายอย่าเข้ามา
อย่าเพิ่งไปกลับมากัน
โอ้โหทำไมแถวนี้มันเยอะจุงเบย
กลัวจริงเหรอเนี่ยนี่กลัวจริงเหรอ
ว่าเนี่ยไม่น่ามาสร้างบ้านอยู่บนภูเขาเนี่ย
อุ้ยดักก่อนดักก่อนดักหน้าใจ
โอ้ โห
ตาย
มันดักหน้าโอ้ยโอ้ยดีนะรอดมาได้อะโอ้ยจะหมดหลอดอยู่แล้วโอ้ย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 
เอาไม่ตายเหรอทำไมไม่ตายเนี่ย อีกทีดิอีกทีเฮ้ยไม่ตายเหรอ
โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยใครถัดไปตายแน่เลยเดี๋ยวจะหยุดหยุดอย่าตามมาโอ้จะตายแล้วเฮือเฮือ
เฮ้ย เฮ้ยยังเหนียวยังเหนียว ยังได้อยู่เหรอ จับทีนึงยังมา อ๋อนี่ตายของจริงฮะ
ตายเลย
นี่โดเพชรซะเลยไม่ให้เพชรหรอก
โอ้ไม่
อ่ะให้ดาบเพชรไปอันเดียวพอ
โอ้โอ้ยังอยู่อีกเหรอเฮ้ยนี่ดาบไดมอนด์ไม่อยู่แล้วไปไกลๆนะอย่าเข้ามาเจ้ากระต่ายบ้า
ให้แค่นั้นละพอแล้ว ไปหลบกันดีกว่าไปหลบกันดีกว่าเอ้ย
นี่มันต้องเป็นพิษกระต่ายบ้าแน่เลย
เอ้ยแกล้งแค่นี้ก็ดีใจอ่ะต่อไปก็เป็นเจ้าซันดรอปกันแล้วกันเนาะนี่เจ้าซันดรอปเนี่ยมันจะอุ้มผู้เล่นได้นะเดี๋ยวเราต้องแกล้งอุ้มเขาเล่นนะเราจะต้องเป็นตัวดีใช่ไหมเป็นใจดีอะไรประมาณเนี้ย
พี่เคนหมดตัวแล้วได้เวลาย้ายฐานที่ตั้งแล้ว
ไปไหนล่ะ เขามาช่วยแล้วเขามาช่วยแล้ว
นี่ไงได้หมายมาทำเรือแล้วไม่อยู่แล้วที่เนี่ยทำไมเกาะนี้มันช่างโหดร้ายกับเราจุงเลย
นี่นี่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ใครอะสันดอบมาอุ้มพี่เคนได้ไงเดี๋ยวอย่าอุ้มพี่เคนอุ้มไปไหนอย่าอุ้มพี่เคนโตแล้วเดินเองได้เดี๋ยวไปนะ
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ไปเล่นกันแล้วไปเล่นกันแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยหรอก
เดี๋ยวน้ำอยู่ทางโน้นพี่เคนไม่อยู่แล้วทีเนี้ย
มาเล่นแอบกันดีกว่า
ไม่เอาแล้วโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับดิ้นนั่นดิ้นนั่น
มาเล่นซ่อนแอบกันนับ 1 ถึง 10 นะ
นี่ต้องดิ้นนี่นะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไปแล้วโอ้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 
อ๋อ อ๋อ กดชิปนี้เหรอกดชิปนี้เหรอมาให้นี้
โอ้ยต้องรีบลงเรือต้องรีบลงเรือ
ไอ้
ว้าโดนอุ้มอีกแล้ว ยังไม่ทันทำเรือเลย
อย่าหนีให้ยากเลย
อ๋อใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
แล้วอ๋อนี่นี่ให้ชุดเกราะ diamond มาคืนแหละ
อ้าว อุ้ยชุดเกราะไดมอนด์ไหมพี่เคนเหรอ อุ้ยขอบคุณนะอุ้ยอันเมื่อกี้นี่นะเอาเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยขออุ้มหน่อยนะขออุ้มหน่อย
ไม่ต้องอุ้มก็ได้ไม่ต้องไปส่งพี่เคนจะย้ายเกาะแล้วไม่มารบกวนเกาะนี้แล้ว
หาอุ้มลงน้ำดีกว่า หาอุ้มลงน้ำดีกว่านะลงน้ำกันลงน้ำกัน
โอ้เดี๋ยว อย่าทำอย่างนั้น โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับหายใจไม่ออกครับโอ้โหโอ้นี่นะนี่นะเฮ้ยเจ้านางเงือกบ้าโอ้โหนางเงือกผีปีศาจตามมาแล้วโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหตีแรงเลยเนี่ย
โอ้ นางเงือกกัดนางเงือกกัด
โอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับนางเงือกกัดครับอุ้ยขอซ้อมกำซัดของหายหมดตัวจะย้ายเกาะก็ย้ายไม่ได้เนี่ยเจอคนอุ้มกลับมาเนี่ย
อย่าเพิ่งไป อ๋อฟันดอบด้วยอย่าเพิ่งไป
โอ้ ยนึกว่าจะไม่รอดไปแล้วโอ้ยยังจะตามมาล้างผลาญพี่เคนอีกเหรอเนี่ย
ก็ขออุ้มหน่อยไม่ให้อ่ะ
แต่ก็ยังดีนะที่เขาอุ้มเราเฉยๆอ่ะเขาเป็นผู้เดียวกับเราเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนายจะเป็นผู้ช่วยพี่เคนใช่ไหม
อ๋อมาเลิกกึกกึย
ขอบคุณนะที่จะมาเป็นเพื่อนพี่เคนน่ะ
จงข้ามเดี๋ยวนี้
ทางนั้นเดี๋ยวเราสองคนไปสร้างบ้านอยู่ที่ใหม่กันดีกว่า
ยามติการจงตามมา
ขึ้นเรือได้ไหมเราอ่ะ
ได้เวลารับติการแล้ว
เฮ้ยทำเป็นมืด
เอาละกลางคืนละ
ทำไมนายเปลี่ยนไปทำไมชุดเปลี่ยนไปหน้าก็เปลี่ยนไปตาก็แดง
ได้เวลาที่ หมูดรอปจะต้องออกอาละวาดแล้ว
นี่มันหมุนดอกนี่นะเดี๋ยวทำไมมันกลางคืนเนี่ยโอ้โหซอมบี้เต็มเลย
แต่ว่าเราอุ้มนายไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวโอ้ยกลายเป็นปีศาจไปแล้วช่วยด้วยครับหมุนดับจะฆ่าผมครับ
นายเป็นเด็กไม่ดีใช่เปล่า เอาว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห ตายแล้วไม่อยู่แล้วเกาะนี้อยู่ไม่ได้แล้วเรือก็ยังไม่ได้ครับตายแน่ตายแน่ตุยเย่แน่ครับตุยเย่ตอนนี้เราจะไม่เหลือของออกไปจากเกาะนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ย ว่ายน้ำได้ด้วยเหรอ ออกไปไหนล่ะ ออกไปนอกเกาะเลย
ต่อให้ว่ายน้ำก็ต้องว่ายละครับท่านผู้ชมช่วยด้วยครับโอ้โหนางเงือกดักหน้าด้วย
อ๋อนี่หัวซุกหัวซุนเลยคิดดูดิ หนีเปิดเปิเลย
โอ้ย skeleton ก็อยู่โอ้โหตายแล้วตุยเย่แน่เลย
อะไรจะกลัวขนาดนั้น
ทำไมเกม Survival มาเล่นโหดร้ายขนาดนี้
เราเป็นเพื่อนเฉยๆ
จะมาเอาชีวิตรอดแต่โดนชีวิตรอดเล่นงานกลับนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ไม่อยู่แล้วจ้าลาก่อย
เดินตามไม่ทันรอด้วย ไม่อยากลอย ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้ค่ะเนาะถ้าชอบคลิปแกล้งพี่เคนแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนี่ย เล่นเกม Minecraft ไปนะ วันนี้ต้องไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย